ว้าวครอบครัวอันเนีย สวัสดีค่ะเข้าสู่กับช่องเจ้กิ่ง Channel นะคะ วันนี้เราก็กระพามาแต่งเป็นครอบครัวอันเนียกันเลยค่ะ ก็มีอันเนียแม่อันเนียคุณพ่ออาเมียเนียนะคะ เดี๋ยวเราไปแต่งกันเลย เราก็กดไปตรงนี้เลยค่ะ กดไปตรงชุดกดตามเลยเนาะ นี่เลยค่ะ แล้วกดไปตรงผม ก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนหานี่นะคะ เสร็จแล้วก็กด ตรงสีชมพู กดตรงสีตาเป็นสีเขียว อันเนี้ยตาสีเขียว นี่ค่ะ ก็ได้อันเนี้ยมาแล้วนะคะ อันเนี้ยก็เป็นเวอร์ชันโตหน่อยนะคะ เฮ้ น้องได้แต่แบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราแบบ ก็กลับไปแต่งแม่อันเนี้ยก็กดไปตรงชุดเลยค่ะ เสร็จแล้วก็กด ไปตรงทรงผมนี้นะคะ แต่มันก็ไม่ค่อยเหมือนเนาะ เกิดเรามันก็เห็นด้านหลัง เราต้องให้เห็นแต่ด้านหน้านะคะ นางก็หน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราก็ไป ทำพ่ออันเนี้ยกันเลย กดตามไปเลยนะคะ เราขอเลื่อนหาก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราเลื่อนหาได้แล้วนะคะ อยู่ ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็กกดไปตรง ทรงผมเลยค่ะ โอ้เมื่อกี้พูดผิดนะคะ ทรงผม แล้วก็กดไปเลยเนาะ เสร็จแล้วเราก็กดไปตรงทรงผมสีทองเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ บ๊ายบายค่ะ